โดนรับสองตีติดรับสามครับ เข้าวงมา ลูกนี้ จุกขึ้นมาโอ้โหสลับดอกพร้อมคาที่ติดอย่างนี้เหมือนจะเก็บสี่แต้มเพราะว่าเขาสามยอดเนี่ยได้ต่อแต้มนะครับผมเพราะว่ามีเยาวชน เยาวชนคนหนึ่งนะน้องก้าวครับเยาวชน โอเค เอาครับเรามาดูครับผมในไม้ต่อไปไม้เมื่อกี้ครับเขาสามยอดได้แต้มไม้นี้มีสิทธิ์โยนแก่นเลือกระยะเล่นแล้วก็จะขึ้นมาคุมโซนก่อนครับ เออพี่หนุ่ยครับ ตึ๊บ โอ้โหพี่หนุ่ยนี่ใบนี้นี่คุมโซนห่างจากแก่นประมาณศอกหนึ่งฮะ เอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้ครับทางด้านเสียนหน่องครับเข้าวงมา ดับเบิลยู เค ครับตึบลูกนี้เสียนหน่องขึ้นคุมโซนมาอยู่ห่างจากแก่นประมาณศอกหนึ่งเหมือนกันแล้วลูกนี้ขึ้นมาเปลี่ยนฮะ เก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับ พี่หนุ่ยมือขึ้นของเขาสามยอดลูกนี้ขึ้นมาคุมโซนได้ดีแล้วเก็บหนึ่งแต้มได้เหมือนกันครับผมขึ้นมาเปลี่ยนใบนี้ เอาครับเรามาดูว่ามือตีของ ดับเบิลยู เค พี่โหน่งมือทองจุกขึ้นมาแล้วตีสกิดเปลี่ยนเหมือนกันโอ้โห เกมตอนนี้นี่ค่อนข้างไวไวแบบจรวดเลยนะ ไวจี๊ดเลยนะ slow motion บางทีเราอาจจะตัดไม่ได้นะถ้าจังหวะไม่สวยจริงๆนะ เอาครับเรามาดูครับพี่หนุ่ยเข้าวงมา จบขึ้นมาใหม่ครับตึบแล้วลูกนี้พี่หนุ่ยขึ้นมาคุมโซนได้ดีเหมือนจะเปลี่ยนหรือเปล่าครับใบนี้ เปลี่ยนไหมฮะพี่หนุ่ย ยังไม่เปลี่ยนนะครับส่งน้องก้าวครับผมมือตีตีเลย ลูกนี้ครับ น้องก้าวตีโดนรับหนึ่งโอ้โห ตีโดนรับหนึ่งโอ้ตีโดนรับสองตีตีรับสามครับ เข้าวงมา ลูกนี้ จุกขึ้นมาโอ้โหสลับดอกพร้อมคาที่ติดอย่างนี้เหมือนจะเก็บสี่แต้ม โอ้โหดูครับปังโอ้โห ติดเลยฮะ เรามาดูครับ ดับเบิลยู เค ครับผมเสียนองครับเข้าวงมา ลูกนี้เสียนองจบขึ้นมาครับตึบแล้วลูกนี้เสียนองขึ้นคุมโซนได้ดีครับผมแล้วเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามได้อีกแล้วโอ้โห เอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้ครับเขาสามยอดครับผมตีโดนรับสี่ตีติดรับห้าครับ เข้าวงมา ลูกนี้ น้องก้าว จุกขึ้นมา ตีดีจริงๆครับผมสำหรับน้องก้าวเยาวชนคนนี้ฮะ บอกเลยว่าเป็นเยาวชนที่ไฟแรงอีกคนหนึ่งฮะ ปึ้งโอ้โหกระจุยเลยครับลูกนี้ เอาครับเรามาดูครับผมเซียนหน่องครับลูกนี้จะคุมโซนอยู่ตรงไหนจะขึ้นไปเปลี่ยนได้หรือไม่ฮะ เสียสี่แต้มอยู่ครับเซียนหน่องเข้าวงมาครับ จบขึ้นมา ตึบลูกนี้เซียนหน่องขึ้นมาคุมโซนได้ดีแล้วเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ โอ้โเอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้ น้องก้าวครับมือตีของเขาสามยอดนี่ ออกกระสุนแบบโอ้โหเต็มคาราเบลจริงๆฮะนะ ตีโดนรับสี่ตีติดรับห้าครับ เข้าวงมา ลูกนี้ ยกขึ้นมาหูยแล้วใส่คาได้ห้าแต้มโอ้โห ดูครับผมภาพช้าครับ ยกขึ้นมา ปังใส่คาไปได้ห้าแต้มน้องเมืองทองครับจบขึ้นมาลูกนี้เก็บแต้มได้หนึ่งแต้มในสนามให้กับทีม ดับเบิลยู เค ครับแล้วไปที่สองก็ขึ้นมาคุมโซนอีกหนึ่งใบแล้วแต้มที่สองก็ไม่มีพลาดเหมือนกันครับเสียสองแต้มในสนามไปครับทางด้านเขาสามยอด